เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย New Camry สี Super Chill จาก TOA DPAC TriNet
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ คุณธนัญญาคะวันนี้มีข่าวอะไรที่น่าสนใจจะมานำเสนอคะ
ค่ะสำหรับเสาร์อาทิตย์เช้านี้นะคะ ทางสหประชาชาติเรียกร้องให้ค้นหาผู้โยกย้ายผู้ลี้ภัยทางเรือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ค่ะ
เจ้า
นะ
สำหรับเจ้าหน้าที่สหประชาชาตินะคะได้เรียกร้องให้ประเทศต่างๆดำเนินการค้นหาคนเหล่านี้ในขณะเดียวกันประเทศ เมียนมาก็ได้กล่าวว่าตนพร้อมที่จะรับการโยกย้ายคนพลัดถิ่นเหล่านี้กว่า 700 คนขึ้นมา แล้วก็ดำเนินการค้นหาว่าสอบสถานะว่าเป็นคนอะไร
ค่ะ นายทอมวัสศาสตร์ที่ปรึกษาอาวุโสด้านกฎหมายการปกป้องคุ้มครองสำนักข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัย องค์การสหประชาชาติ เชื่อว่าขณะนี้ยังมีผู้โยกย้ายถิ่นฐานประมาณ 2,000 คน และคาดว่า 1,000 คนติดอยู่ในอ่าวเบงกอลและอีกราวประมาณ 1,000 คน ติดอยู่ในมาเลเซียและอินโดนีเซียค่ะ
ค่ะเราสองคนก็มีเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์มาเล่าเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์สนับสนุนโดย New Camry สี Super Chill จาก TOA DPAC TriNet
ค่ะ สวัสดีค่ะคุณธนัญญา
สวัสดีค่ะคุณโอ
ค่ะ วันนี้เรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกแล้วนะคะ มาเล่าเรื่องต่อกันดีกว่าว่าชาวโรฮิงญาเนี่ยมีปัญหาสร้างปัญหา หรือจะทำปัญหาให้กับประเทศไทยบ้างน้อยเพียงใดคะ คุณธนัญญาคิดว่ามีข้อแก้ไขที่ดีอย่างไร แต่สำหรับพลตำรวจเอกชัชวาลสุขสมจิตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติให้สัมภาษณ์กับ VOA ในระหว่างการเดินทางเยือนสหรัฐอเมริกาเพื่อเข้าร่วมประชุมเจ้าหน้าที่ระดับสูงสำนักงานติดต่อปราบปรามการค้ามนุษย์ กระทรวงการต่างประเทศในสหรัฐอเมริกาที่กรุงวอชิงตัน รองผู้บัญชาการแห่งชาติได้ย้ำว่าการค้าของไทย ความสำคัญปัญหาการลักลอบเข้าของพวกโรฮิงญาที่หลบหนีมาไม่ถูก วิธีนะคะก็ถูกกดขี่ข่มเหงจากประเทศไทย แต่แรงงานในประเทศไทยก็ยังมีค่าแรงที่สูง จึงทำให้พวกโรฮิงญาทะลักเข้ามาในประเทศไทยจริงไหมคะคุณธนัญญา
ค่ะจริงค่ะ พลตำรวจเอกชัชวาลนะคะได้กล่าวว่าอุปสรรคสำคัญของการที่ยังมีระบบการค้ามนุษย์อยู่นะคะอุปสรรคสำคัญก็อยู่ที่ว่านายจ้างกับลูกจ้างค่ะปกปิดข้อมูลสำคัญบางอย่าง รองผู้บัญชาการแห่งชาติระบุว่าถึงแม้จะมีอุปสรรคมากมายเพียงใดการดำเนินการก็จะทำงานอย่างเต็มที่ค่ะเนื่องจากประเทศไทยเราเนี่ยค่ะมีรายชื่ออยู่ใน ระบบจับตามองดูค่ะมาติดต่อกัน4 ปีแล้วค่ะ
ค่ะปัญหาเหล่านี้นะคะส่งผลให้มีการค้ามนุษย์การค้ามนุษย์เป็นปัญหาที่สำคัญสำหรับชาวโรฮิงญานะคะ พวกดิฉันนักข่าวและว่าประชาชนทั่วไปก็ขอส่งกำลังแรงใจให้ชาวโรฮิงญามีแผ่นดินที่อาศัยอยู่ในประเทศของตัวเองอย่างมีความสุขและให้ ประเทศเมียนมานะคะต้อนรับบุคคลเหล่านี้เข้าประเทศโดยสวัสดิภาพดิฉันขอจบการรายงานข่าวเรื่องเล่าเสาร์อาทิตย์ประจำสัปดาห์นี้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ